สินค้าที่ผมพูดมานี่ก็คือนะครับเป็นเครื่องรางของขลังไทยนะครับก็คือไอ้ไข่วัดเจดีย์นั่นเอง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว eBay ทุกท่านเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนะครับ ช่องของผมก็จะเป็นการสอนการขายสินค้าแบบออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะขายสินค้าไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ eBay และ Amazon.com หรือว่านะครับจะขายในเมืองไทยผ่าน Shopee หรือ Lazada ก็ได้มีคลิป ให้ดูเกือบทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน eBay มาฝากทุกท่านอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยถือว่าโอ้โหนะครับ เป็นเรื่องราวที่ทุกคนต้องประทับใจแน่ๆนะครับก็คือสินค้าไทยนะครับที่ขายดีในช่วงนี้เลยช่วงโควิด -19 อย่างเงี้ยก็ยังมีสินค้าไทย แบบนี้ขายได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวไหนนะฮะและสินค้าชนิดไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับสินค้าที่ผมพูดมานี่ก็คือนะครับ เป็นเครื่องรางของขลังไทยนะครับก็คือไอ้ไข่วัดเจดีย์นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้นะครับก็เป็นที่ศรัทธาของคนไทยอย่างเดียวนะครับก็เป็นที่ศรัทธา ของคนต่างประเทศด้วยนะครับก็มีชาวต่างประเทศนะครับนิยม ศรัทธา เครื่องรางของขลังไทยก็คือ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นี่เองนะครับไม่ได้ก็เป็นเรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ก็จะมีกลุ่มคนนะครับที่นิยมนับถือ ไอ้ไข่ แบบนี้อยู่นะครับทั่วโลกเลยฝรั่งก็นิยมนะครับ หรือไม่ก็ฝรั่งก็นิยมไปสะสมนะ ก็ขายล่าสุดนะครับก็คือเดือน วันที่24นะครับนะวันที่3สังเกตขายได้ทุกเดือนเลยแล้วก็ ราคานี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เนาะ27เหรียญ40เหรียญ เนาะ69เหรียญ นะ39เหรียญก็อันนี้ถ้าเกิดว่า ใครมี สินค้าหรือมีของแนวนี้นะครับ ในช่วงนี้อยากจะเอามาประมูลหรือว่าอยากจะเอามาขายบนแพลตฟอร์ม eBay เนี่ย ขายไปต่างประเทศเนี่ยนะก็สามารถทำได้นะครับก็นะครับผมก็จะมีสินค้าไทยนะครับที่ทำกำไรได้ดีแบบนี้มาฝากเพื่อนๆหรือพี่น้องทุกท่านอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตามคลิปของผมด้วยนะครับผมมีคลิปใหม่ออกเกือบทุกวันนะ เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการขายสินค้าไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ eBay หรือ Amazon นะครับหรือว่าสินค้าไทย เนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ